ตัวนี้เป็นรถไถใหญ่เด้อของรถไถฟอร์ดเด้อพี่น้องของพี่ของน้องกันนี่แหละครับ แต่ว่าของเพิ่นเป็นนาดินทรายเด้อพี่น้องนี่ ไถงามอยู่ ไถดีครับเป็นรถไถฟอร์ดใหญ่ครับตัวนี้ฟอร์ดฮอลแลนด์นี่ครับพื้นที่ติดต่อกันเลยครับ ไถพี่น้อง ไถเลย อะไรเท่าไหร่ ไถฟอร์ดใหญ่เด้อพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศ ไถให้ไถนาพี่น้องไถให้เป็นนาดินทรายครับ มันซุ่มแล้วก็จะไถง่ายครับพี่น้องนี่ครับ ซุ่มๆเด้อพี่น้องไถกำลังสิหว่านข้าวหว่านน้ำนี่แหละครับ ดินทรายมันจะไถบ่ยาก ครับไถง่าย ครับเพิ่นก็สิดุดนา หม่องใดมันต่ำมันสูงเพิ่นก็สิดุดขึ้นให้เด้อครับนี่พี่น้องครับเฮ็ด ให้มันเสมอกันครับ ครับงามอยู่ครับงามอยู่ของเพิ่นก็งามครับ พอสมควร ครับ มีแต่คนไถไฮ่ไถนาแหละครับยามนี้ นี่ครับ